คอนโดท่ามกลางธรรมชาติ ไม่ไกลจากตัวเมือง ตกแต่งอย่างมีเอกลักษณ์ที่คอนโดฮิมมาการ์เด้นวูด สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับออม Perfect Home นะคะ วันนี้ออมก็จะพามาชมคอนโดฮิมมาการ์เด้นตึกวูดนะคะ ก็จะเป็นคอนโดที่ ใช้วัสดุที่เป็นไม้ในการตกแต่งห้องเป็นหลักนะคะ อีกทั้งยังรายล้อมไปด้วยธรรมชาติ ห้องที่ออมพามาชมในวันนี้ก็จะเป็นห้อง สามสิบเอ็ดจุดแปดแปด ตารางเมตร ขนาด หนึ่ง ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำค่ะ สิ่งอำนวยความสะดวกในคอนโดนะคะ ก็จะมีตั้งแต่สระว่ายน้ำ ฟิตเนส แล้วก็ซาวน่า อีกทั้งระบบรักษาความปลอดภัยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง พร้อมกล้อง ซี ซี ที วี ค่ะ สถานที่ใกล้เคียงของคอนโดนะคะ ก็มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ โรงพยาบาลนครพิงค์ โรงพยาบาลลานนา แล้วก็เดินทางเข้าตัวเมืองสะดวกมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูห้องกันเลยดีกว่านะคะ ว่าห้องเป็นยังไงบ้าง ไปชมกันเลย และเราก็มาอยู่กันในห้องแล้วนะคะท่านผู้ชม แล้วก็ตัวห้องนะจะตกแต่งเป็นสไตล์โมเดิร์น ในส่วนของโซนแรกเรามาดูกันเลยดีกว่าค่ะ ก็จะเป็นเอ่อเข้ามาก็จะเจอว่าเป็นประตู digital door lock นะคะ ก็สามารถใช้เป็นคีย์การ์ดในการแตะแล้วก็ใส่รหัสเข้าห้องได้เลยค่ะ ปลอดภัยมากๆ แล้วก็โซนถัดมานะคะ เข้าห้องมาเราก็จะเจอกับเอ่อชั้นวางอเนกประสงค์ค่ะ ที่เราสามารถเอาของวางให้ได้ แล้วก็ห้องนี้ก็จะให้มาพร้อมกับเครื่องซักผ้าแล้วก็ไมโครเวฟ แต่เราก็สามารถที่จะใส่ของอะไรอย่างอื่นเข้าไปได้ ในโซนถัดมานะคะ ก็จะเป็นโซนครัวที่มีตู้ built-in ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ในส่วนของห้อง โซนครัวเนี่ยก็จะมีเออ ซิงค์น้ำแล้วก็เตาไฟฟ้าแล้วก็ฮูดดูดควันให้เรียบร้อยแล้ว built-in ติดกับ ในส่วนของ ตู้เรียบร้อยแล้วค่ะ อ่ะแล้วก็มีตู้เย็นให้ด้วยนะคะ แล้วก็เนี่ยตู้ก็สามารถเก็บของได้เยอะมากๆเลย แล้วก็โซนถัดมานะคะ ก็จะเป็นโซนของห้องน้ำเข้ามาเราก็จะเจอกับกระจกบานใหญ่มากๆเลยที่สามารถแบบดูได้ เห็นได้ชัดเจนมากค่ะ แล้วก็จะมีเอ่ออ่างล้างหน้านะคะ แล้วก็เป็นห้องน้ำเนี่ยก็จะเป็นระบบสองระบบนะคะ ก็คือมีน้ำร้อนแล้วก็น้ำเย็นอยู่ในตัวค่ะ แล้วก็ในมีข้างๆนี้ก็จะมีปลั๊กปลั๊กไฟนะคะ สามารถเป่าผมอะไรในนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ในห้องน้ำ ห้องน้ำมีแบ่งโซนเปียกแห้งไว้เรียบร้อยค่ะ แล้วก็ห้องน้ำมันเป็นระบบเอ่อสองสองระบบน้ำอยู่แล้วเนาะ ก็มีน้ำร้อนน้ำเย็นในตัวนะคะ แล้วก็มี rain shower ให้ด้วย แล้วก็โซนถัดมานะคะ ก็จะเป็นโซนของห้องนั่งเล่นค่ะ ก็มีห้องนั่งเล่น มีโซฟา แล้วก็มี ทีวีให้ ก็กว้างขวางมากค่ะ อืม ในส่วนของห้องนั่งเล่นนะคะ ก็จะมีแอร์ ให้หนึ่งตัวค่ะ แล้วก็มีโต๊ะ รับประทานอาหารให้เรียบร้อยค่ะ โซนถัดมานะคะ ก็จะเป็นโซนของห้องนอนค่ะ ก่อนจะเข้าห้องนอนเนี่ย ออมอยากนำเสนอตรงนี้มากเลย อ่า เป็นประตูสไลด์ค่ะ ที่แบบเพื่อความเป็นส่วนตัวเนาะ ก็จะป้องกันได้ทั้งกลิ่นในการประกอบอาหาร แล้วก็ป้องกันได้ทั้งเสียงจากห้องนั่งเล่นนะคะ นี่ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องนอนกันเลย ห้องนอนเนี่ยก็จะประกอบด้วยเตียงขนาดหกฟุตนะคะ สามารถนอนได้สองท่านเนาะ แล้วก็เตียงก็จะมีช่องเก็บของด้านล่างเตียงนะคะ ให้สามช่องค่ะ ข้างๆเตียงเนี่ยก็จะมีโต๊ะเครื่องแป้งเนาะ มีปลั๊กเรียบร้อยค่ะ ที่สามารถเออไดร์ผมได้ แล้วก็มีไฟให้พร้อมเลยสำหรับใช้ในการแต่งหน้าเนาะ แล้วก็ห้องเนี่ยตกแต่งด้วยไฟหลุมนะคะ ที่แบบ เวลาเรานอนก็จะไม่ไม่แยงตามากเงี้ยค่ะ แล้วก็บนส่วนของหัวเตียงก็จะเป็นตกแต่ง ด้วยวอลเปเปอร์เรียบร้อยแล้ว ถัดมานะคะก็จะมีตู้เสื้อผ้า built-in เรียบร้อยพร้อมกับกระจกบานใหญ่ค่ะ สามารถส่องได้ทั้งตัวเลย ในห้องเนี่ยก็ให้เครื่องปรับอากาศ หนึ่งตัวนะคะ ส่วนถัดมาเดี๋ยวเรามาดูระเบียงกันค่ะ ระเบียงเปิดได้สองชั้น ประตูเปิดได้สองบานเลย นี่ แล้วเราก็สามารถเอาโต๊ะ วางได้หรือว่าใช้ตากผ้าได้ โซนเนี้ยระเบียงหันหน้าไปทางทิศใต้ค่ะ ก็คือลมจะโกรกตลอดเวลาเนาะ แล้วก็เหมาะสำหรับ ท่านที่อยากนอนตื่นสาย เพราะว่าการห้องหันหน้าไปทางทิศใต้เนี่ย แดดจะไม่ส่องในตอนเช้า แล้วก็ลมจะโกกเข้าห้องตลอดเวลาเลยค่ะ แล้วก็ส่วนของประตูเนี่ยเขาให้มุ้งลวดมาด้วยเพื่อป้องกันแมลงนะนี่ แล้วก็มี ม่านกันแสงให้เรียบร้อยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะกับคอนโดที่ออมพามาดูในวันนี้นะคะ เดี๋ยวออมก็จะมาทบทวนรายละเอียดคร่าวๆให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็ห้องนี้มีขนาดพื้นที่ใช้สอยอยู่ที่ สามสิบเอ็ดจุดแปดแปด ตารางเมตรค่ะ ความสูงอยู่ที่ สองจุดเก้า เมตรนะคะ เป็นห้องขนาด หนึ่ง ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำค่ะ Facility ของคอนโดเนี่ยก็มีทั้งสระว่ายน้ำ ฟิตเนส ซาวน่านะคะ แล้วก็มี ระบบรักษาความปลอดภัยพร้อมกล้อง ซี ซี ที วี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ สถานที่ใกล้เคียงของคอนโดนะคะ ก็จะมีทั้งโรงพยาบาลลานนา มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ค่ะ ก็คอนโดเนี่ยสามารถเดินทางเข้าเมืองได้สะดวกมากๆเลยค่ะ หากมีอะไรสงสัยสามารถคอมเมนต์ถามออมได้ใต้คลิปนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ออมด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ออมด้วยค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ